สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับเจเจมอนหรือสวัสดีชาวโลกคนเดิมเพิ่มเติมกูฟุ้งฟิงนะคะ
อ่าสวัสดีครับอยู่กับผม เอ็ม เอฟ ซี Master Zero ครับคนเดิมมาเพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
ชิบหาย
สวัสดีฮะอยู่ผม NineKK GAMER นะครับผมเคคุงคนเดิมเพิ่มเติมคือมาเล่น
ถ้า อ้าว
Roblox นะครับโอ้ยเหี้ยลง
เพิ่มเติม
เกไม่มีใครแล้วไม่มี
เพิ่มเติม
คือทำไมทุกคนต้องมีเพิ่มเติมกันวะ
ใครแล้วนอกจาก หมดแล้วหมดแล้ว ยิงเป็นจะอู้
เกิดเป็นโกโก้คลาน
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
อ้าภูเขาภูเขาระเบิด
ภูเขาไฟระเบิด
เฮ้ยนี่
ภูเขาไฟ
โอ้ยเหี้ยล่วง
เราดูทุก เราดูทุกคนเล่นอยู่เว้ยเราเราดูอยู่
เวน
โคตรขำเลย
เอาตายแล้วแหละ
ทุกคนกำลังวิ่ง
ลาวี
วิ่งล่อนเลยวิ่งเป็นแบบเป็นลิงเลย
ไอ้เหี้ยกูล่วง
ชิบหาย
โอ้ยเฮียเฉียวหน้ากูไปครึ่งเซนในฮะ
อยู่ตรงนี้ไม่โดนแน่นอนว่ะ
ฟ้าตกไปตาย
แน่ใจนะ
ฟ้าตกไปตาย
จริง ก็นึกว่าเข้าไปได้แม่
แน่ใจนะว่าจะไม่โดนโอ้โหไม่โดน้
อุ ย
โคตรจะไม่โดนเลย
อยู่ตรงนี้ไม่โดนแน่นอนว่ะ อยู่ตรงนี้ไม่โดนแน่นอนว่ะ
อยู่ตรงนี้ไม่โดนแน่นอนว่ะ
โคตรจะไม่โดนเลย
อู้ก็จะจะตายแล้วอ่ะฮะ
เอื้อ
เยอะ
กลับไหน
ดันดันล่วงดันล่วง
เฮ้ยเห็นเห็นเทตกไปตาย
ไอ้แก อ่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็
โอเคก็ตอนเปิดเป็นอยู่ไม่เหรอ
มาเล่นเกมเอ่อ
พูดให้เหมือนพี่พี่บูมบูมซาตาลิบันโอ้เฮีย
อะไรสักอย่าง
เฮ้ยออก
เออ
ออกไปแล้วมันออกไปแล้วไม่ให้มันเข้าไม่ให้มันเข้าไม่ให้มันเข้า
ไม่มีทางกูจะเข้า
เหมือนมาเหมือนมาเหมือนมาอัดสองคนนี้ไม่ได้มาอัด
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้มาอัดเกมเลย
ไม่ใช่มาอัดเราอ่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมบูมซ่าตาลิบันเนี่ย
เออ
เราอยู่ตรงเรา
ใน tower ไม่น่ารอดอ่ะนอกเคเคเราอยู่กันตรงนี้แหละ
อืมคือวันก่อน
อยู่ข้างนอกดีกว่าวะ
คือวันก่อนเคยมายืนตรงเนี้ยพายุแม่งเกิดตรงนี้เลยบุ้มแล้วพัดกูไปเลยอ่ะ
งั้นผมไปอยู่คนละฝั่งดีกว่า เดี๋ยวชิบหาย
จะลอง วนอยู่ทางช้างเผือกนะ
เห็นเห็นเห็นนี่โดดอยู่โอ้โหฟ้า
เอ้ย
ล่วง
ทำไมไม่น่าโหลดเลยอ่ะ
ให้จบสักทีเถอะขอร้องแหละอยู่ อยู่ข้างในจนเออนี่ไง
เราเราอย่าพูดให้มันดูรุนแรงอย่าพูดว่าฟ้าโดดฆ่าตัวตายเราแค่เราจะพูดว่าฟ้าโดดลงไปฟ้าอยากเล่นบันจี้จัมป์แต่ลืมเอาเชือกมาแค่นั้นเอง
ทำ เฮ้ยออกมาดิออกมาดิตึกปลอดภัยแล้วไม่มีฟ้าผ่าแล้ว
อ๋อโอเคแป๊บนึง เดี๋ยวออกไป
<laughs> ฟ้าผ่าเลย ไม่มีฟ้าผ่าแล้ว มีที่ไหนอันนั้นเสียงเอฟ
โอ้
นี่ไงรอดเอายังนี่หว่า
เสียงเอฟเฟกต์ทั้งนั้นแหละเดินออกมาเลย
เดินออกมาแล้วเย
จ๋า
่
<laughs> จะมีฟ้าผ่า
เย่
เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าจะรอดไหม
บอกเลยไม่กลัวกูจะกูจะเป็น The Flash เว้ยจะโดนฟ้าผ่าแล้ววิ่งเร็วเอื้อ บอกเลยไม่กลัวกูจะกูจะเป็น The Flash เว้ยจะโดนฟ้าผ่าแล้ววิ่งเร็วเอื้อ
บอกเลยไม่กลัว กูจะกูจะเป็น The Flash เว้ย จะโดนฟ้าผ่าแล้ววิ่งเร็ว อุ้ยเหี้ย
คดีนะตอนนี้เราอยู่กับลิงเคเคนะครับ
โอ้ my god
สารคดีสัตว์โลก
ลิงเคเค
โหติด
หายไปตึก
ไอ้เหี้ยโอ้ไม่รถดื้อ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 
ใครมันจะไปรอดวะกูถามจริง
นี่มันพายุหรืออะไรกันวะเนี่ย
เมื่อกี้เห็นพี่ไหมเจเจ
ผมนี่ไททานิกเลย
เมื่อกี้เห็นพี่ปะ
เห็น
ถามจริงใครจะไป
เมื่อกี้พี่
ตึกมาลอย
รอด
เมื่อกี้พี่โดดตนเราไปตายตรงอากาศปะ
กระแทกหน้าเลยอะเมื่อกี้
เฮ้ยเคเค
ฮามากอ่ะ
กูรอด
รอดได้ไงอ่ะ
อุ้ยเก่ง รอดได้ไงอ่ะ
กูรอด
รอดได้ไงวะ
ใครวะ
ไม่รู้
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
ไม่รู้
เฮ้ย
รอดได้ไงวะ
เนี่ย
กู
เฮ้ยว่าไปแล้วอ่ะ
กูได้พลังของ The Flash กูวิ่งเร็วไอ้เหี้ย
กี้ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะถ้าไม่เห็นกลับไปดูภาพช้า
เดี๋ยวจะสโลว์ให้อย่างดีเลยครับ ว่าผมโดนอย่างนั้นอ่ะ
นี่น่ะอะไรวะอยู่
เมื่อกี้แบบ อ่ะ อุ้ยทำไมคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
ไหน อยู่ไหน
ฟ้าเห็นพี่ไหมหัวล้าน
ไหนอยู่
เอือเอือ
<laughs> กำลังกิ้ง
ไหนนะ
เฮ้ยทำไมหัวโล้นอ่ะ ทำไมหัวโล้นอ่ะ
กูเป็นไซตามะ
โอ้เดี๋ยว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 ไปอ่านไปอ่านเดี๋ยวไปอ่าน คือ
เฮ้ยเฮ้ยเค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 
แบบ พายุหมุน
ความวัดวายของชาวบ้าน
เห็นทุกคนที่มีผมอ่ะนายเคเคหัวล้าน
เคเคน่าสงสารนะ
พี่เป็นไซตามะเว้ย
ตักนะเนี่ย
ขอขึ้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะไปเลย
หมอ
เดี๋ยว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 กันด้วยกันด้วย
ค่ะ
โอเค
thank you
ขี่กันมันไม่ถามจริง
เป็นสกอยเว้ยสกอยสกอย
ชนรถกันเอง
อ่ะเห็นละ
หมอ
เฮ้ยเม
โอ้โห
มันหนักกูเนี่ย
ทีโอ
มันหนักกู
โอ๊ย
กูตายเลยไหม
เชี่ยไฟไหม้ไอ้เหี้ยเอ้ยกระโดดไม่ได้
เมทีโอ
ไม่ไม่อ่ะ
ใช่รถแข่งไง
ตัดตัดตัดต่อยาวเลยเนี่ยคราวเนี้ยฮามากอ่ะ
ไฟไหม้
เฮ้ยแต่รถไม่เป็นไรนะ
น้ำตาจะไหล
ช้างเลยเหรอ
อยู่บนรถไม่เป็นไรนะ
อยู่บนรถ
อยู่บนรถ ไม่เป็นไรเลย
ไม่รู้ว่า <laughs> ฟ้าฟ้าเวขึ้นรถกูทีเดียวแม่งรถหักเลยหนักเกิน
นี่ไง
เออว่ะ
ยังอยู่อยู่เลย
ไฟไหม้รถเลย
เนี่ยคือนั่งนั่งอยู่บนรถอยู่เลยเนี่ย เอื้อตาย
อุ้ยมีท่าเล่นเหรอนี่
คือแบบ ซอซ้างหลายๆครั้งซอ
ก็ค่ะ
ซอสาง
ซ้าง แม่ไม่เอาเงินมาให้ลุงเหมาเลอะๆเลยนะ
แม่งไหนไปก่อนว่า
ไม่เยอะๆนะเลอะๆเนี่ยนะ
เลอะเลอะ
ทั้งเมทีโอทั้งไฟไหม้
เงินเลอะเลอะไม่เอากูเอาเงินเยอะๆโอ้ my god
เฮ้ย
โอ้โหไททานิกล่มแล้วอ่ะเฮ้อ
เฮ้ยยังไม่ตาย เอือ
กูตายแล้ว